สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะจันมินจะมาเปิดนี่เลยนะคะ กล่องของ Freefire นะคะส่งมานะสภาพกล่องยับเยินมากนะคะ เหมือนโดนแอบเปิดมาโดยน้องๆที่บ้านแน่ๆเลย แต่น้องก็ไม่บอกด้วยนะว่าอะไรอยู่ข้างในนะคะ ซึ่งของในกล่องนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดก่อน โอ้ยกล่องคือแบบยับเยิน น่าจะผ่านสมรภูมิรบมาเยอะมาก อย่างแรกที่หยิบขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นหมวก F นะคะ เฮ้ย อันนี้เคยเห็นของคนอื่นเหมือนจะได้กันแล้ว แต่ว่าของจัดอะเพิ่งได้เว้ย หมวก F นะคะ ถ้าจะใส่แล้วมันก็น่ารักอยู่นะ ใส่ก็ดูน่ารักอยู่ เดี๋ยวขอลองปรับสายก่อน มันเล็กไปทุกคน มันดูเล็กไป มันปรับสายหมวกยังไงเนี่ย อ๋อ ไม่เป็นไรทุกคนใส่มันเป็นทั้งอย่างนี้แหละ เออ คับๆหน่อยไม่เป็นไร อันนี้เป็นหมวกนะคะ หมวก F เนาะ แล้วก็มี ชุดนะคะ ชุดอันนี้เลย มันน่าจะเป็นชุดคล้ายๆกับชุดกีฬาทุกคน แต่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะ แล้วก็ด้านในนี้นะคะ ก็จะมีผ้าปิดปากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองใส่ชุดนี้ให้ดูกันแป๊บนึงนะ
A few moments later.
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน เสื้อมันก็จะเป็นแบบออกแนวเสื้อกีฬาแบบนี้นะคะ จะรู้สึกว่าเสื้อมันอะตัวใหญ่นะ แต่กางเกงอะดูเล็กมาก ไม่เชื่อลองดูทุกคน กางเกงอะมันพอดีเว้ย ถ้าใส่อย่างเงี้ยมันพอดี แต่ว่าตรงเอวอะรู้สึกว่า ตรงเอวมันรัด <laughs> ไม่รู้ว่าจะอ้วนไปหรือยังไงนะคะ หรือว่ากางเกงมันตัวเล็กไม่รู้นะคะ แล้วก็จะมีหมวกเนาะ เป็นแบบเซ็ตคอลเลกชันของมันเลยนะคะสำหรับชุดนี้ นี่ แล้วก็ ในคอลเลกชันเนี่ยก็จะมีผ้าปิดปากนะคะ โครโนด้วยนะคะ นี่ ถ้าใส่แล้วมันก็จะเท่เก๋กูดนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะไม่ได้มาเปิดกล่องนี้แค่อย่างเดียวนะคะ ซึ่งวันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาดูคอลเลกชันเสื้อผ้า Free Fire ของจัดกันนะว่าจัดมีตัวไหนบ้างนะคะ ซึ่งมันมีเสื้อที่โคตร rare อยู่ในนั้นด้วยนะคะปะจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวรอดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวจะหยิบออกจากราวมาก่อนนะ เอาเป็น อันนี้เป็นเซตเสื้อ อันนี้เป็นเซตเสื้อกันหนาวก่อนละกันนะคะ อันนี้เพิ่งได้มานี่ อันนี้จะมีสีฟ้านะ เซตสีฟ้า แล้วก็สีดำตรงนี้นะคะ อันนี้ยังไม่เคยใส่ออกนอกบ้านเลยนะ เพราะว่ากลัวสีมันซีด แล้วก็จะมี ตัวนี้ค่ะ เป็นเสื้อตอน Pro League ซีซั่น1นะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นเสื้อ Pro League ซีซั่น1นะ ด้านหลังก็จะมีปักนะคะ Pro League ซีซั่น1อยู่เนาะ ก็จะมีกระเป๋าด้านข้างตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้มันเป็นเสื้อสีขาวจัดก็เลยไม่ค่อยใส่ เพราะว่ากลัวมันเลอะ อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้น่าจะได้มาตอน Pro League ซีซั่นน่าจะซีซั่น2หรือเปล่า 2 หรือ 3 น่าจะ 3 อันนี้ไม่แน่ใจว่าได้ตอนซีซั่นไหนนะคะ แต่เป็นเสื้อตอนที่ได้ตอน Pro League เหมือนกัน เสื้อตัวนี้นะทุกคนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่นะคะ ต่อมาค่ะเป็นเสื้ออันนี้ค่ะมันจะเป็นเสื้อฮูด เสื้อฮูดอันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าได้ตอนไหนเพราะช่วงนั้นอ่ะคือได้เสื้อมาค่อนข้างเยอะมากอยู่เหมือนกันนะคะ เสื้อฮูด Free Fire อันนี้นี่ อันนี้บ่แน่ใจ ว่าได้ตอนไหน <laughs> แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นเสื้อนะคะเสื้อ Free Fire Creator นะคะเสื้อตัวนี้นี่อย่างถ้าเกิดใครเคยเห็นคือที่พี่อาร์ตใส่เนาะที่มันจะตัวยาวๆนะคะเสื้อตัวนี้คือแบบ detail ตกแต่งอะไรมันก็ค่อนข้างเยอะเนาะก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเชือกตรงนี้ด้วยนะคะซิปมันก็จะยาวเนาะนี่ก็มี detail ตรงแขนด้วยแขนก็จะมีสกรีน Free Fire ข้างนึงแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น FF Booyah ป่ะ F Booyah นะคะส่วนด้านหลังก็จะเป็น VR Free Fire Creator นี่อย่างนี้เลย นะคะแล้วเสื้อตัวนี้เนี่ยทำมาเฉพาะเพื่อจัสมินด้วยนะคะก็คือจะมีชื่อจัสมินเนี่ยปักด้านล่างด้วยอ่ะเดี๋ยวลองใส่เดี๋ยวลองคลุมเสื้อตัวนี้ให้ดูละกันเพราะว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยความยาวเสื้อมันค่อนข้างจะต่างจากเสื้อตัวอื่นนะเสื้อตัวอื่นมันจะเป็นแบบเสื้อธรรมดาเนาะส่วนเสื้อตัวนี้มันก็จะแบบ จะยาวมากอ่ะเดี๋ยวยืนให้ดูว่ามันยาวขนาดไหน อ่ะให้ดูเข่าจัสมินทุกคนเข่าจะอยู่นี่ เห็นปะ คือมันยาวมาก ครั้งแรกที่ใส่อะให้ความรู้สึกเหมือนใส่เสื้อกันฝนแต่ว่าไม่ใช่นะมันไม่ใช่เสื้อกันฝนนะมันแบบมันก็แฟชั่นติดแฟชั่นหน่อยๆก็ติดไม่หน่อยละมั้งแฟชั่น <laughs> อ่ะเก็บให้เรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวแม่มาเห็นนะคะเก็บเสื้อผ้าไม่เรียบร้อยเดี๋ยวโดนตี <laughs> อ่ะต่อมานะคะเซตนี้นะคะเป็นเซตในตำนานเลยไม่มีขายในไทยนะคะต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ไม่มีขายในไทยแล้วก็ตอนที่จัดได้มาก็ไม่ได้ซื้อมาด้วยนะคะตัวนี้ค่ะเป็นเสื้อนะคะเสื้อฮูดที่ได้ตอนไปบราซิลนะคะตอนนั้นเป็น Free Fire World ปี 2019เป็น Free Fire World ปี 2019 เนาะก่อนที่จะมีโควิดอีกนะคะอันนี้นี่ตรงฮูดเนี่ยก็จะเป็นลายแบบนี้เห็นปะ เป็นลายมีด Free Fire เนาะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยตรงอกก็จะมีนี่ลายตรงนี้ด้วยนะคะแล้วแถบด้านข้างแขนอ่ะก็จะเป็นแถบแบบ Free Fire แบบนี้ด้วย โอ้โหเซตนี้ไม่มีขายในไทยนะคือก็จะมีสตรีมเมอร์นะคะที่ไปด้วยกันตอนนั้นก็จะมีอาร์มฮิปนอตเนาะน้องโอโจเกมมิ่งนะคะแล้วก็มีน้องอาร์ม17อาร์มเนาะที่ไปด้วยกันนี่สำหรับวันนี้ แล้วก็จะมีเซตนี้อ่ะมันไม่ได้มีแค่เสื้อทุกคนมันจะมีกางเกงนะคะมาด้วยนั่นก็คือกางเกงตัวนี้เลยตัวนี้เนี่ยอาจจะเคยเห็นจะใส่นะคะตอนไปแข่งโปรลีกหรือว่าตอนไปร่วมงานบางงานอยู่เนาะเพราะจัดค่อนข้างชอบกางเกงตัวนี้อยู่มันใส่แล้วทรงมันค่อนข้างสวยมันออกเดฟๆหน่อยแล้วมันดูแบบสปอร์ตถ้าเกิดใครที่เคยเจอจัดตามงานอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าจัดอะชอบใส่กางเกงวอร์มนะคะไม่ค่อยชอบใส่กางเกงยีนหรือว่ากระโปรงเหตุผลนะก็เพราะว่ามันใส่แบบนี้แล้วมันสะดวกมันคล่องตัวกว่าเวลาอยู่นอกบ้านนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นคอลเลกชันเสื้อยืดนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวไหนบ้าง เยอะอยู่นะเสื้อยืดอ่ะ ก็คือ <laughs> เสื้อยืดมีขนาดนี้เลยอะทุกคนคือ Free Fire อะจะเพิ่งเล่นได้2 ปีอะอันนี้คือตั้งแต่เริ่มเล่นเลยนะคะได้ร่วมงานได้จากกิจกรรมโน้นกิจกรรมนี้เยอะแยะมากมายเลยนะก็อย่าลืมติดตามงานต่างๆละกันนะคะอันนี้เป็นเสื้อนะคะบูย่าเนาะเป็นเสื้อตอนที่ไปร่วมงาน Free Fire MRT สักอย่างเนี่ยFree Fire BMN ปะอะไรสักอย่างทุกคน นี่ไง Free Fire X BMN นะคะเสื้อตัวนี้ได้มาตอนไปร่วมงาน Free Fire X BMN นะคะซึ่งนี่จำได้ปะที่เราไป ทำคลิป Vlog อยู่นะคะก็สามารถไปดูได้ อันนี้เป็นเสื้อ Free Fire Creator นะคะนี่ด้านหน้าก็จะเป็นปักด้านข้างแบบนี้ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะตัวนี้ก็ใส่บ้างอยู่เพราะว่าชอบที่เสื้อมันยาวเสื้อมันค่อนข้างยาวนะทุกคนดูดิยาวหุ้มมาข้างล่างเลยนะคะ ตัวนี้นี่ถ้าใครอยากได้ต้องเป็น Free Fire Creator เท่านั้นนะสามารถไปติดตามได้นะคะใน Fanpage Free Fire Creator Thailand นะจ๊ะเขาก็จะมีแบบเปิดรับสมัครอยู่เรื่อยๆนะคะก็ต้องไปตามข่าวสารกันเอาเองนะอันนี้คือไม่ได้กลับด้านเสื้อขอกลับด้านก่อน อันนี้นะคะเป็นเสื้ออ๋อเสื้อที่ได้ตอนโปรลีกทุกคนตัวนี้ เสื้อมันก็จะแบบสีดำธรรมดาธรรมดานะคะแต่ว่าก็จะมีแบบว่ามีแขนเนาะตรงแขนก็จะมีแถบสีขาวนะคะสีขาวแล้วก็นี่อันนี้เป็น Pro League season 2นี่เสื้อ Pro League season 2นะคะทุกคนให้ดูชัดๆส่วนใหญ่เสื้อจะใส่ไซส์ M ถามว่า S ใส่ได้ไหมใส่ได้แต่จัดอะจะเป็นพวกชอบใส่เสื้อหลวมๆเวลาเห็นเสื้อจัดก็เลยเนี่ยเสื้อยืดก็จะเป็นแบบใหญ่นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นเสื้อนะคะโอ้อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะมันเป็นไซส์ XL เพราะว่าอันนี้ได้แถมมาตอนที่ แต้มใน AirPay ช่วงนั้นเติมเงินเข้าเกมเยอะแล้วแต้มมันถึงนะคะจะก็เลยแลกเสื้อมาแต่ว่าตอนนั้นเสื้อมันไม่มีไซส์ S หรือ M จะก็เลยเอา XL มาเพราะมันเหลืออยู่แค่ไซส์เดียวนะคะอันนี้เป็นเสื้อแถมนะเสื้อแถม ตอนเติมเงิน เสื้อตัวนี้ค่ะเป็นเสื้อ ถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนตอนที่ไปดูหนังจะได้มาเสื้อสีขาว เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ไม่น่าจะได้มาจากไอ้นี่ดิไม่ได้ มาจากตอนดูหนัง เสื้อตัวนี้ได้มาตอนไหนไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เห็นแล้วก็มีแล้วเป็นเหมือนจะเป็นเสื้อสีขาวเพียงแค่ตัวเดียวเองมั้งที่จะมี นะคะเดี๋ยวลองดูก่อนอ๋อนี่ไงมีสีขาวอีกตัวนึงแต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้กลับด้านขอกลับด้านก่อน สีขาวตัวนี้ตอนไปดูหนังนะคะ Heartbeat นี่ ใครดูหนังเรื่องนี้แล้วบ้างจริงอันนี้มันก็มี X Free Fire อยู่นะตรงนี้เห็นปะ นี่ อ่ะต่อไปค่ะต่อไปโอ้โหเสื้อคือเยอะมาก เสื้อนี้จำได้ว่าได้ตอนกล่อง AirDrop นี่ด้านหน้าเป็นอย่างนี้ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะตัวนี้ยังไม่เคยใส่เลยแล้วก็ตัวนี้เป็นเสื้อที่ได้ตอนครบรอบ3ปีเนาะได้ตอนกล่อง AirDrop เหมือนกันนะคะ ด้านหน้าด้านหลัง นี่อันนี้เสื้อโคตรเซียนได้ตอนแรกๆเลยแรกๆที่แบบไปร่วมงาน Free Fire โดดไม่แหลกเพื่อนไม่แจกแตกทุกถั่วเอ้ยแตกทุกหัว <laughs> ดูว่าแตกทุกตัวด้านหลังก็จะเป็นแบบว่าแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นเสื้ออันนี้ไปร่วมงานนะคะ Free Fire Streamer Showdown นะคะที่แข่งกับทีมต่างประเทศเนาะซึ่งจะเป็นการแข่งกันนะคะของ Streamer นะในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศนะคะโซน SEA ก็จะมีสิงคโปร์มีมาเลเซียมีอินเดียโอ้ตอนนั้นบราซิลก็มาด้วยบราซิลได้แชมป์เนาะ เสื้อตัวนี้ค่ะเป็นเสื้อจากงาน Free Fire Party นะคะหรือว่าตอนที่รอบชิง Ultimate ตอนซีซั่น2นี่ Free Fire Party อ่ะเสื้อ creator จะมี2ตัวฮะ <laughs> ได้มาตอนไหนอีกตัวนึงเนี่ย อันนี้นะคะเพิ่งเห็นเหมือนกันเพิ่งไปหาเจอเมื่อวานก็สงสัยอยู่ว่ามันถุงเสื้ออะไรเนาะพอเปิดออกมาอ้าวเป็นเสื้อ Free Fire เหมือนกัน นี่เพื่อนๆมีตัวไหนกันบ้างครับ มีตัวไหนกันบ้างนะ อ่ะอันนี้เป็นเสื้อนะคะด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ธรรมดาธรรมดาส่วนด้านหลังก็เป็นแบบนี้นี่ ตัวนี้ก็ยังไม่เคยใส่ปกติเสื้อ Free Fire จะไม่ค่อยใส่นะบางทีก็คือใส่แค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้ใส่อีกเลยนะคะไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะแต่กลัวเสื้อมันพังพวกแกเป็นบ้างไหมคือแบบเวลาเราซื้อเสื้อแล้วเรามีเสื้อที่เราอยากเก็บไว้นานๆอ่ะเราก็ไม่กล้าที่จะใส่มันแต่จริงๆอ่ะเราควรใส่นะเพราะไม่อย่างนั้นคือเสื้อผ้าพวกนี้มันเสื่อมสภาพกันตามกาลเวลาอยู่แล้วอ่ะใส่ไปเถอะก่อนที่ยังไม่ได้ใส่ทุกคนอันนี้ได้ตอนงานพี่ตูนนะคะ Free Fire X Body Slam นี่ไม่เข้าท่า อันนี้ก็เป็นเสื้อที่ได้ตอน Pro League ซีซั่น2เหมือนกัน อ๋อ จะรู้แล้วว่าทำไมจะถึงได้เสื้อตัวนี้2ตัว เพราะว่า จัสมินอะเป็นผู้เขาเรียกว่าจำท่าปักธงตอน Pro League ซีซั่น2ได้ไหมตอนนั้นอ่ะเขามีให้เราแบบว่าใช้จ่ายเพชรนะคะ เพื่อที่จะเอารายได้ส่วนหนึ่งไปสมทบทุนกับเงินรางวัลในการแข่งขัน Pro League ซีซั่น2ซึ่งตอนนั้นน่ะมันก็จะมีคนที่ได้ท่าปักธงใช่ไหมท่าปักธงสุดแลที่เพิ่งเอามาเปิดให้ประมูลกันนั่นแหละ แล้วก็เป็นกล่องเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ด้วย แล้วก็ตอนนี้นะคะมีเสื้ออีกเสื้อหนึ่งอ่ะอันนี้อัปเดตก่อน อันนี้เป็นเสื้อนะคะ Free Fire ตอน Pro League นะคะซีซั่น3นี่เสื้อยืดจะเป็นแบบนี้นี่มีดาวเห็นไหมมีดาว แล้วก็จะมีนะคะรายชื่อทีมเนาะที่เข้ารอบ 12 ทีมในรอบ Grand Final ด้วยนะคะอ่ะให้มาดูกันนะคะ ก็จะมี King of Gamer นะคะ Pop Bacon Time เนาะ Evo Esport XP Esport นะ PC Esport นะคะ Boom Esport Delta XCGG นะคะ Memorial Gamer นะคะ แล้วก็มี Caramel มีต้นกล้า Esport แล้วก็มีเจิดซ่าคิวด้วยนะคะ อันนี้คือเสื้อยืด Pro League ซีซั่น3นะจ๊ะ ด้านหลังด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบลายน้ำเทาๆนิดนึงPro League ซีซั่น3สวยนะ ซีซั่น3เสื้อ Pro League สวยอยู่ แล้วก็จะมีผ้าปิดปากด้วยนะคะ นี่ แกะให้ดูก่อน แกะให้ดูแกะให้ดู เออจริงๆผ้าปิดปากมันมีผ้าปิดปากอันนึงจะนึกออกละ เป็นผ้าปิดปากตอนไปงานเปิดตัวนะคะ Free Fire X Body Slam เป็นผ้าปิดปากแบบไม่เข้าท่า แต่จะน่าจะใช้แล้วก็น่าจะซักอยู่ที่ไหนสักที่เนี่ยแหละ อ่ะ อันนี้ตัวสุดท้ายทุกคนเดี๋ยวขอกลับเสื้อก่อน อันนี้บอกเลยว่าโคตรจะ rare ในไทย โคตรจะ rare โคตรอภิมหาโคตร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 จะ rare ในไทยเลยนะคะ ก็คือเสื้อตัวนี้ นี่เสื้อ Grand Master นะคะ ตัวนี้มันก็จะค่อนข้างยาวเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นนี่ไง Free Fire Free Fire นะคะ World Series 2019 นะคะที่ บราซิลนะคะ ซึ่งเสื้อตัวนี้ในไทยอ่ะก็จะมีเพียงแค่จัสมินนะคะกับพี่อาร์มฮิปนอตนะที่มีเสื้อตัวนี้นะคะ มีเพียงแค่2คนเท่านั้นบอกเลยโคตรจะ rare ใครจะซื้อก็ไม่ขายนะคะ จะเก็บไว้เป็นแบบที่ระลึกเพราะว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยการที่จะได้มันมาเนี่ยไม่ได้ pre-order ไม่ได้สั่งไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆแล้วได้นะ คือเราอ่ะบินไปบราซิลเว้ย ไป 24 ชั่วโมงกลับอีก 24 ชั่วโมง อันนี้คืออยู่บนเครื่องบินนะแก อยู่บนเครื่องบินคือต้องใช้ความอดทนขนาดไหนอะแล้วก็ยังมีแบบพวกคอลเลกชันหมวกอีกนะคะ แต่ว่าคอลเลกชันหมวกก็จะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายแต่เดี๋ยวเอามาให้ดูด้วยละกัน คอลเลกชันหมวก Free Fire ที่จะมีนะคะอันแรกเลยที่เราเพิ่งได้เนาะก็จะมีหมวก F นะคะ อันนี้นะ แล้วก็หมวก Free Fire อันนี้ใครอยากได้ก็ซื้อได้นะ ซื้อได้ในShopee นะคะ มันจะเป็นร้านของ Free Fire โดยเฉพาะเลยนะคะ Free Fire Official แล้วก็อันนี้ทุกคน อันนี้เป็นหมวกนะคะ หมวก Free Fire Creator จะมี2ใบ <laughs> เอ๊เดี๋ยวก่อน มีกระเป๋าด้วยอะกระเป๋า Free Fire จะก็มีนะคะ นี่ อันนี้เป็นกระเป๋าเป้ อันนี้ก็หาซื้อได้ใน Shopee ก็มีขาย ราคาไม่ได้แพงเวอร์วังทุกคน แล้วก็ในนี้ก็จะมีหมวกนะคะ หมวกอีกแล้ว แล้วก็มีหมวก Booyah อันนี้ก็มี แล้วก็จริงๆมันมีกระเป๋าคาด Free Fire อันหนึ่งเดี๋ยวจะไปเอาก่อน เพราะว่า กระเป๋าใบนี้จะใช้อยู่ จะใช้งานจริงๆด้วย นี่นะคะ จริงๆมันจะก็เก็บไว้ในกระเป๋าอันนี้อีกทีหนึ่ง นี่มันคือกระเป๋าใบนี้นะคะ กระเป๋าคาดอันนี้ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นอยู่ อันนี้จริงๆมันมีแบบนี้มันมี2สีนะ มันจะมีสีเหลืองกับสีดำ อันนี้เป็นสีดำนะคะ กระเป๋าหลักเป็นสีดำแล้วก็อันนี้เป็นสีเหลืองเดี๋ยวใส่ให้ดูว่ามันใส่ยังไงเนาะ นี่ กระเป๋านี้ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คือใช้งานจริงๆ จะชอบตัวกระเป๋าใบเล็กอันนี้ของมันนะคะ แล้วก็ยังมีตุ๊กตา ตุ๊กตาด้วย เดี๋ยวพาไปดูตุ๊กตาค่ะ แต่ว่าตุ๊กตาเนี่ยจะอยู่ในห้อง stream นะ ไปเดี๋ยวไปดูห้อง stream กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในห้อง stream ของจัดแล้วนะคะเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนทุกคน มาทุกอย่างพร้อมทุกคนมาดูชั้นตรงนี้ก่อน ชั้นตรงนี้ของจัดนะจัดก็จะพาทุกคนมาดู อันนี้คือเป็นแบบเหมือนเป็นชั้นวางของของจัดนะคะ ก็คือจะมีสปอนเซอร์นะคะเยอะแยะมากมายที่ support เราเนาะ ก็เอาของที่จะใช้มาตั้งไว้นี่เนาะอย่างแรกเลยนี่เป็น figure ป่ะเขาเรียกว่า figure หรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่เป็นตุ๊กตาตัวเล็กนี่เห็นปะ น่ารัก อันนี้อ่ะมันมีจริงๆมันมี3แบบ แต่จัดอ่ะมีแค่2แบบเท่านั้นนะที่หาได้ อีกแบบนึงนี่น่าต้องไปตามล่าเอาตอนที่มีงานเกมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตุ๊กตา อันนี้สามารถหาซื้อได้ใน Shopee นะ จะเป็นน้องชิบะใส่ชุดก๊อตจิเนาะ แล้วก็ จำได้ว่ามีประมาณ 5-6 ตัวตุ๊กตาค่ะ นี่แล้วก็นี่ อันนี้เป็นเจ้าสุนัขจิ้งจอกนะคะ เจ้าสุนัขจิ้งจอก อันนี้ก็จะเป็น ชุดแมวนะคะ ตัวนี้นี่ชุดแพนด้าทุกคนชุดแพนด้าแล้วก็ชุด ชิบะใส่ชุดก๊อตจิสีดำนะคะ แล้วก็นี่ตัวนี้ก็จะเป็นเต้า ใส่ชุดแพนด้า ก๊อตจิหรือเปล่าวะก๊อตจิอะไรสักอย่าง <laughs> จำคอลเลกชันชุดสัตว์เลี้ยงไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็นี่จริงๆอ่ะมันจะมีกล่องอีกอันนึงอยู่ที่บ้านกรุงเทพจัดอยู่นะคะ มันจะเป็นกล่องแบบอีกอันนึง แต่นี่เป็นกล่อง AirDrop ที่ AirDrop มาส่งถึงบ้าน กล่องอันนี้เคยทำคลิปเปิดกล่องอยู่ก็ลองย้อนๆไปดูคลิปเมื่อก่อนดูนะคะ ก็หมดแล้วนะคะของที่เกี่ยวกับ Freefire ที่จัดมีเนาะจัดก็อยากทราบเหมือนกันนะคะว่าเพื่อนๆชาว Freefire ทุกคนเนี่ยมีเสื้อตัวไหนบ้างหรือมีตุ๊กตาตัวไหนหรือมีไอเทมชิ้นไหนของ Freefire เนี่ยลองคอมเมนต์บอกกันนะคะเผื่อบางชิ้นแบบจัดไม่มีจัดก็อยากได้มาสะสมเหมือนกันอยากมีทุกชิ้นอยากมีทุกตัวเลยนะคะไปสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนรักนะจุ๊บๆ